ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมาชมนะครับ เจ้าพันแสงนะครับ เจ้าพันแสงหรือเจ้าพันแสนนะครับ ตัวนี้เป็น พ่อพันธุ์หลักนะครับ เป็นไก่พม่าตัวชอบของผมนะครับ ที่ได้นำมาพัฒนานะครับตัวนี้นะครับ เขาก็ถ่ายขนนะครับ ถ่ายขนถ่ายแซมนะครับ ก็ใกล้จะเต็มนะครับ ช่วงนี้ก็ จะได้จับ ทับนะครับ จับทับจับผสมตัวเมียเอานะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็ปล่อยเขาอยู่กับตัวเมียนะครับ ช่วงนี้ขนเขาเริ่มเต็มแล้วเราก็จับนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูสภาพไก่เราด้วยนะครับ <coughs> นะครับ เจ้าพันแสงครับ เป็นไก่ชนง่ายๆนะครับ เจ้าพันแสงนะครับ เป็นไก่หน้างอนหน้าคางยืนตีนะครับ เป็นไก่เหลี่ยมไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นไก่แข้งพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ ตีเจ็บมากๆเลยนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็มีสถิติทั้งหมด4ไฟนะครับ 2ไฟชมรมนะครับ แล้วก็2ไฟเงินหมื่นนะครับ ก็หาคู่ชนแพงนะครับ ไม่ได้ก็ หลุดนะครับ แล้วก็มาทำพ่อนะครับ เจ้าพันแสงเป็นไก่แข้งดีนะครับ แข้งลึกนะครับ แข้งลึกตีเจ็บมากนะครับ ตีไก่ให้กลัวแข้งนะครับ ตัวนี้นะครับ รอยชนตอนนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 2.7 กิโลนะครับ ถ่ายขนมาก็คุมน้ำหนักไว้นะครับ ตอน หนุ่มนะครับ ก็ชนอยู่ที่น้ำหนัก 2.6 กิโลนะครับ ช่วงนี้ก็คุมน้ำหนักไว้ประมาณ 2.7 กิโลเนี่ยนะครับ ไก่ก็เริ่ม สดสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าจากที่เช็คดูขนก็น่าจะประมาณ 2 เดือนก็จะน่าจะได้เตะนะครับ ช่วงนี้ผมก็ได้จับมาเริ่ม เช็ดหน้าเช็ดตานะครับ ใช้น้ำซาวข้าวนะครับ เช็ดขนนะครับ ขนอ่อนขนบัวนะครับ ก็จะได้เต็มวัยนะครับ แล้วขนเขาก็จะสวยมันนะครับ ขนมันสวยนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ จับทับตัวเมียนะครับ ก็กาดแดดแล้วก็ลูบๆน้ำนะครับ แล้วก็มีวิ่งลู่นะครับ วิ่งลู่แล้วก็บินท่อนะครับ บินท่อประมาณ วันละ 20-30 ครั้งนะครับ บินท่อวิ่งลู่ทุกวันนะครับทำให้ร่างกายเขา ฟิตนะครับตลอดนะครับ เพราะว่าไก่จะได้เลี้ยงชนนะครับ พอเราจับออกจากตัวเมียก็ถ่ายยาครับถ่ายยาแล้วก็บำรุงนะครับ มียาบำรุงยาฉีดนะครับแล้วก็ กินพวกลูกกรนะครับ เสริมวิตามินนะครับ แต่ว่าหัวอาหารเราก็ลดนะครับหัวอาหารไม่ได้กินเยอะนะครับไก่ ถ่ายขนก็คุมอาหารนะครับ ลูกเขากับแม่ขาวนาคาก็อยู่นู่นครับแม่ขาวนาคานะครับแล้วก็ลูกพันแสงนะครับ ก็กะว่าจะทำอีกประมาณ3แม่4แม่นะครับรอขนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับเจ้าพันแสงนะครับพม่าแข้งลึกนะครับ ปีนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็จะได้ชนแพงแน่นอนครับ ก็ไก่เก่งก็อยู่ที่วาสนานะครับอยู่ที่วาสนาไก่ด้วยนะครับ กุ๊ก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  ขนเต็มสวยมากพันแสงครับเป็นไก่จับยาวหางกระดกอกตั้งนะครับ ชนง่ายๆ โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม